อยู่ในเรือไฟฟ้าของกทมนะครับ จะเปิดให้บริการเก็บค่าโดยสารก็อีกไม่นานแต่ช่วงนี้ยังใช้บริการฟรีกันอยู่นะครับ เส้นทางนี่ ผ่านจักรยานได้ จากมีนบุรี มาถึง ตลาดน้ำขวัญเรียมได้เลยสบายๆจากมีนนะครับเน้นจากมีน ตอนนี้เดินทางร่วมกัน2คนครับระหว่าง พี่ปุ้ยกับผม2คน อันนี้เจ้าหน้าที่บริการบนเรือนะครับมารยาทดี พูดจาเพราะครับให้คำปรึกษาได้ด้วยสอบถามได้ทุกอย่าง ยกเว้นยืมตังค์นะห้ามยืม
มีก็จะให้เลยไม่มี
ไม่ ไปสุดอัยการเลย สองทางนี้เป็นทางปั่นจักรยานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา เส้นทางปั่นปลอดภัยนะถนนกว้างใหญ่ แล้วมีรั้วรอบขอบชิด วันนี้ จะลองไปให้สุดทางของเรือไฟฟ้าก็คือหลังอัยการ ที่มีนบุรีนะครับ แล้วเราจะปั่นกลับมาพร้อมกับเพื่อน2ลำ เพื่อตรวจสอบเส้นทาง เพื่อนำไปใช้ในผู้ว่าคน ใหม่ที่เราจะได้รับเลือกกันเข้ามา บนเรือไฟฟ้าครับ มุ่งหน้ามีนบุรี ตอนนี้เรากำลังจะผ่านวัดบำเพ็ญเหนือบำเพ็ญใต้หรือ ที่เราเรียกว่าตลาดน้ำขวัญเรียม ผู้วิ่งไปสำรวจหัวเรือแล้ว นะข้างหน้านะที่ชี้ไปนะคือตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ ด้านหน้านี้ นี่ครับตลาดน้ำขวัญเรียม ชัวร์
ไฟฟ้าจะเยอะ
ใช่
แต่ที่ไม่ได้มีท่าเรือ
แต่ก่อนมันมีก่อนเรือจะมาโหลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมารอตรงหน้า
อ๋อ
ใช่แต่พอทุบทิ้งไปแล้วก็ อยากได้ แต่ก็ไม่รู้จะมาทำอะไร เพราะว่าเคย
คือจริงๆจุดนี้ ตรวจสอบเรือเขาวิ่ง ใช่ไหม
ใช่ จุดนี้คือเรือ
ใช่
จริงๆน่าจะมีท่าเรือให้เรือนี้รับผู้โดยสารมาขึ้นลงได้นะเนี่ย
ที่นะ น่าจะมี
อันนี้คือท่าตลาดมีนบุรีนะครับ ยังไม่สุดทางของเรือไฟฟ้า เรือไฟฟ้ายังต่อไปยังสุดทางก็คือ อัยการใช่ไหมครับ เขตมีนบุรีตรงหลัง
ตรงหลังตึกอัยการ
ตึกอัยการนะครับโอเคครับ อ๋อมันเป็นทางที่ขึ้นสะพานนี้ลงมาได้ เดี๋ยวเรามากินข้าวที่ตลาด
จะเข้ามา
ใช่เดี๋ยวเรามากินข้าวที่ตลาด ใช่ครับข้างหน้าเนี่ยฮะ คือสุดทางแล้ว
เดินไปตรงท้ายเจ้าหน้าที่เดิน
ได้
ขออนุญาต
พี่ครับขออนุญาตหน่อยนะครับ นี่ครับรูปแบบเรือฟ้าเจ้าหน้าที่ที่บังคับเรือพาเรามาขอบคุณมากนะครับ พี่อะไรครับเนี่ย คุณนิพนธ์นะครับผู้บังคับเรือกำลัง นำเรามาถึง
ต้อนรับทุกท่านครับ ครับยินดีต้อนรับนะครับ
นะฮะมาได้นะครับเรือไฟฟ้าช่วงนี้ยังฟรีอยู่ยังไม่ได้เก็บค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือท่าเรือสำนักงานเขตมีนบุรี หลังนี้อยู่ที่คลอง แสนแสบ พักกินข้าวเรียบร้อยแล้ว กำลังจะปั่นกลับเส้นทางเลียบคลองตรงนี้นะครับ เรือไฟฟ้ากำลังมาพอดีเลย เห็นไหมฮะ เรือไฟฟ้า ตอนนี้โล่งมากๆเนื่องจากยังจำกัดความเร็ว แต่อนาคตข้างหน้าเมื่อ เป็นของบริษัทหนึ่งรับสัมปทานไปแล้วเนี่ย ระยะเวลาจะต้องปรับจูนใหม่ เร็วขึ้น ฝืนวิ่งแบบนี้ทำงานไม่ทันแน่นอน นี่ครับเรือไฟฟ้ากทมเงียบสนิท ไม่มีเสียง กี่คนนะครับ สองคนพี่ปุ้ยบอกสองคน นี่ครับ เดี๋ยวจะขี่เส้นนี้ตรงไปตลอดเส้นทางเลียบคลองนะครับ คลองแสนแสบยาวตลอดไปยันจังหวัด ไม่ใช่จังหวัด เขตมีนบุรี นี่ครับอยู่ข้างหลังปุ้ยข้างหลังนะครับ ปั่นตามมาอยู่เหมือนกันนะครับ ครับปั่นกระจาเลียบคลองมา ถึงตลาดน้ำขวัญเรียมเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ วัดบำเพ็ญเหนือ เดี๋ยวก็ต้องข้ามสะพาน